จะให้ไม่ให้กูก็ไม่เคยได้สักทีเขาไม่แจกทุกคนแล้วเขาจะเลือกแจกแล้วคนจนจริงๆก็จะให้เขาจะเอาเงินมาแจกเยอะแยะทั่วประเทศก็ต้องแก้ข่าวด้วยว่าให้เฉพาะคนจนอย่างนั้นอย่างนี้งั้นแจกทั่วประเทศเอาเงินไหนมาอย่างกับหวานทะเล ถ้าแจกน้อยพอหวานแจกเยอะไม่พอหวาน
ตอนหาเสียงเขาให้ทุกคนน่ะเขาบอกว่าเขาให้ทุกคน
แล้วทุกคนเอาเงินที่ไหนมาแจกหวัดไหวอ่ะมึงจะให้ไม่ให้กูก็ไม่เคยได้สักทีมึงจะให้ไม่ให้กูก็ไม่เคยได้สักที แหมแจกอะไรก็ไม่เคยได้นี่จะไปนั่นอะไร
แล้วยายจะไปได้ได้ยังไงเขาต้องทำเรื่องผ่านโทรศัพท์มือถือไงยายก็เลยไม่ได้ดิ
เขาต้องมีบัตรอะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยว
อ้าวเขาเลือกคนแล้ว นะเขาไม่ให้ทุกคนแล้วไม่เช้าดูข่าวอ่ะ เขาแก้ข่าวแล้วโอ้โหไม่ใช่น้อยๆแจกคนละพันจะเชื่อถ้าคนละพันนะทั่วประเทศแจกไปงั้นได้ แล้วคนต้องเป็นหมื่นโหแล้วคนตั้งกี่ล้านคนนะ ไม่รู้ว่าเขาแจกทุกคนจะเอาเงินที่ไหนมาวะทั่วประเทศเนี่ยกูยังงงเลย ขายประเทศไทยมาแจกมั้ง